วันหนึ่งในขณะที่ผมกำลังนั่งส่องความหล่อของตัวเองอยู่นั้น ผมก็เลื่อนคลิปขึ้นไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นเองผมก็ได้พบกับปัญหาหนึ่ง เมื่อผมคลิกเข้าไปดูในคลิป ปรากฏว่า ไอ้โฆษณาไม่อยากได้ตังค์ข้ามไปเฮ้ยไม่ใช่ ข้ามโฆษณาไปก่อนครับอ้าวผมเห็นปัญหาหนึ่งก็คือ โหมดที่จำกัดได้ซ่อนความคิดเห็นของวิดีโอนี้ไว้ เกิดอะไรขึ้นหรือว่ามือผมไปโดนเฉพาะอันนี้ คลิกอันหนึ่งดูก็ขึ้นแบบเดียวกัน โอ้โหมดที่จำกัดได้ซ่อนความคิดเห็นของวิดีโอนี้ไว้ หรือว่ามันจะบังเอิญ หรือว่าโลกนี้ไม่มีเหตุบังเอิญ ผมคลิกเข้าไปดูอีกอัน โหมดที่จำกัดได้ซ่อนความคิดเห็นของวิดีโอนี้ไว้จริงๆครับท่านผู้ชม โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยมือผมไปโดนอะไรขึ้นเนี่ยโหมดที่จำกัดได้ซ่อนความคิดเห็นของวิดีโอนี้ ผมไม่สามารถเห็นคอมเมนต์ของญาติโกโหติกา มิตรรักแฟนเพลง FC ของผมได้เลย ผมจะทำยังไงดีเนี่ย ผมจะแก้ปัญหายังไง อย่ามาดูกัน
อันดับแรกนะครับให้เพื่อนไปที่ 3 จุดมุมบนด้านขวานะครับ เลือกเข้าไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นคลิกคำว่าทั่วไปนะครับ พอคลิกเข้าไปทั่วไปก็หาโหมดจำกัดครับ เลือกไปที่โหมดที่จำกัดนะครับผม ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ให้สวิตช์ปิดเข้าไปเลยครับผม ตามรูปนี้เลยนะครับ นี่แหละครับ ต้นตอของปัญหาที่เราไม่สามารถเห็นคอมเมนต์อะไรได้นะครับ แล้วก็คลิกกลับไปอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็มาลองทดสอบดูคลิปกันนะครับ ลองเลือกเข้าไปสักคลิปหนึ่งครับผมเอาอีกแล้วนะครับ โฆษณานะครับ ไม่เป็นไรครับ กดข้ามไปครับ แต่ว่าถึงเวลาของเพื่อนเพื่อนอย่าข้ามผมนะครับ <laughs> ช่วยกันคลิกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ คอมเมนต์กลับมาดูได้แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับอ๋อนี่แถวนี้เราก็จะมาดูคอมเมนต์ได้อย่างปกติเลยนะครับ ลอง test หลาย ๆ อันดูนะครับ นี่นะครับคอมเมนต์เห็นไหมครับ กลับมาเห็นคอมเมนต์เหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่เท่านี้เราก็จะรู้ว่าใครคุยอะไรกันยังไงนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะแก้ปัญหาไม่ยากครับผมสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ เพียงคลิก 3 จุดมุมบนขวานะครับ เห็นไหมครับ เห็นคอมเมนต์หมดแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับสาระความรู้ดีๆ บ๊ายบาย